ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้ มีชื่อว่า คืนที่ได้ยินเสียง ฉันย้ายเข้าบ้านเช่าหลังเล็กอยู่คนเดียว เป็นบ้านไม้เก่าแต่ราคาถูกและเงียบสงบ จนกระทั่งคืนแรกที่ฉันนอนที่นี่ ตอนตี 1ฉันสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงเหมือนรองเท้าเดินช้าๆ อยู่ที่โถงหน้าบ้าน กลอก กลอก เสียงส้นรองเท้ากระทบไม้เป็นจังหวะช้าและหนัก เหมือนคนเดินลากเท้าไปมา ฉันคิดว่าอาจเป็นขโมย จึงแนบหูฟังกับประตูห้องนอน แต่เสียงนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เหมือนมันรู้ว่าฉันตื่นอยู่ ฉันรวบรวมความกล้า เปิดประตูห้องออกไปดู แต่โถงหน้าบ้านว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้แต่ลมพัด มีเพียงความเย็นผิดปกติที่เหมือนเลื้อยอยู่ทั่วห้อง คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ คืนต่อมาเสียงเดิมกลับมาอีก แต่คราวนี้มันหยุดอยู่ตรงหน้าห้องฉัน เหมือนกำลังยืนรอ ฉันกลั้นหายใจจนได้ยินเสียงอีกอย่าง เป็นเสียงลากปลายรองเท้า ขีดไปบนพื้นช้าๆ เหมือนกำลังขีดเป็นสัญลักษณ์บางอย่างอยู่หน้าประตู ฉันทนไม่ไหว ลุกไปเปิดประตูออกทันที แต่เหมือนคืนก่อน ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มีเพียงรอยขีดเป็นทางยาว ลากจากหน้าห้องฉัน ไปจนถึงประตูทางออกของบ้าน ฉันรีบเปิดประตูบ้านเพื่อดูว่าใครกันแน่ แต่ทันทีที่เปิดออก เสียงรองเท้าเดินขึ้นด้านหลังฉัน กลอก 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 เหมือนสิ่งนั้นเดินกลับเข้ามาในบ้าน ในตอนที่ฉันออกไปยืนข้างนอก ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ